สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบห้าและวันนี้เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ แคนาดาอ่วมฝนตกหนักน้ำท่วมทำโทรอนโตเป็นอัมพาต จีนก็เจอเช่นกันฝนถล่มเมืองเล็กๆในเหอหนานวันเดียวกันด้วยปริมาณน้ำฝนเทียบเท่าฝนที่ตกเกือบปี เอเชียใต้วิปโยคฝนถล่มหนักไม่กี่วันคร่าชีวิตไปกว่า สองร้อย รายแล้ว นิวซีแลนด์ยกธงรับพลาดลดก๊าซเรือนกระจกไม่ทันปี สองพันสามสิบห้า ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เราจะมาหาวิธีสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนในยุคโลกเดือดกับคุณวรรณพร ซินเจนทาครอปโปรเทคชั่น ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูการรวบรวมภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากฝนตกหนักและน้ำท่วมที่กำลังก่อปัญหารุนแรงให้กับหลายจุดบนโลกไปดูที่แรกที่แคนาดานะครับเมื่อฝนถล่มหนักโทรอนโตเมืองศูนย์กลางทางการเงินของแคนาดาทำให้มีน้ำท่วมไฟฟ้าดับและการจราจรที่เป็นอัมพาตครับ การมีฝนที่ตกหนักที่เทลงมาในช่วงเวลาหนึ่งอย่างรุนแรงกำลังกลายเป็นลักษณะอากาศรูปแบบใหม่ที่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green พบว่าเกิดขึ้นได้บ่อยขึ้นทั่วโลกเลยนะครับอันมีผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและยิ่งถ้าโครงสร้างพื้นฐานของเมืองนั้นๆไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงขนาดนี้ได้ผลก็จะเป็นอย่างเช่นที่เมืองใหญ่ทางเศรษฐกิจอย่างโทรอนโตเจอนะครับ ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักช่วงเที่ยงวันตามเวลาท้องถิ่นวานนี้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยได้ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในโตรอนโตทำให้มีไฟฟ้าดับกระทบคนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน รายการจราจรติดขัดรถยนต์และรถส่งของติดอยู่บนท้องถนนบางแยกการจราจรติดขัดอย่างมากและสายการบินต้องลดการใช้บริการการให้บริการมีบางเที่ยวบินนั้นล่าช้าหรือถูกยกเลิกนะครับสำหรับมหานครใหญ่ที่เผชิญกับฝนที่ตกหนักอย่างรุนแรงจนเกิดน้ำท่วมทำกิจกรรมแทบทุกอย่างนั้นหยุดชะงักไปเลยนะครับก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่เมืองดูไบของ ยู เอ อี เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วลักษณะนี้จึงเตือนหลายประเทศรวมทั้งไทยเราเองด้วยในการเตรียมความพร้อมในการจัดการน้ำท่วมที่สามารถเรียนรู้ได้จากเหตุการณ์ในโตรอนโตการปรับโครงสร้างพื้นฐานให้สามารถรับมือกับฝนตกหนักและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องที่แต่ละประเทศควรพิจารณาอย่างเร่งด่วนนะครับ ผมมีหลักฐานอีกชิ้นที่ยืนยันว่าเราอยู่ในความเสี่ยงที่จะเจอกับฝนถล่มหนักในเวลาอันสั้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเพราะว่าได้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันวานนี้ที่จีนด้วยครับเมื่อเมืองเล็กๆในมณฑลเหอหนานเจอฝนรุนแรงสุดขั้วถล่มวันเดียวเกือบเท่ากับน้ำฝนที่ต้องใช้เวลาการตกถึงหนึ่งปีนะครับ เหอหนานเป็นมณฑลหนึ่งในอยู่ในภาคกลางค่อนไปทางเหนือของจีนนะครับก่อนหน้านี้เจอกับความแห้งแล้งพืชผลทางการเกษตรเสียหายทว่าตอนนี้ครับแนวฝนตามฤดูกาลได้เคลื่อนขึ้นไปทางเหนือครับทำให้มณฑลทางเหนือที่เคยประสบกับภัยแล้งต้องเผชิญกับฝนตกหนักแทนนะครับอย่างที่เมืองต้าฟงอิงในเหอหนานเจอฝนถล่มใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวัดได้ หกร้อยหกจุดเจ็ด มิลลิเมตรหรือเทียบเท่าความสูงของน้ำสองไม้บรรทัดเลยครับซึ่งเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยฝนทั้งปีของเมืองต้าฟงอิงแล้วแต่ละปีจะมีฝนตกแปดร้อยมิลลิเมตรครับดังนั้นครับฝนเมื่อวานวันเดียวครับที่ต้าฟงอิงจึงรุนแรงสุดขั้วอย่างมากนี่ก็เป็นผลมาจากแนวฝนที่ถล่มหนักทางภาคใต้ของจีนในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนได้เคลื่อนตัวขึ้นไปทางเหนือทำให้พื้นที่ที่กว้างใหญ่ในมณฑลเหอหนานซานตงและก็อานฮุยจะมีฝนตกหนักมากจากนี้แทนนะครับนอกจากนี้จีนยังต้องเฝ้าระวังการกลับมาของน้ำท่วมตามแนวกลางและล่างของแม่น้ำแยงซีแม่น้ำที่ยาวที่สุดของจีนที่จะเข้าสู่ภาวะวิกฤตตามมาในไม่ช้านี้ด้วยเหตุการณ์นี้เป็นการย้ำให้เราต้องมีแผนสำรองและการจัดการที่มีประสิทธิภาพเพื่อรับมือกับเหตุการณ์สุดขั้วในอนาคตนะครับ ความสุดขั้วของฟ้าฝนไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับหลายร้อยชีวิตในเอเชียใต้ต้องจบลงจากฝนตกหนักน้ำท่วมในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เช่นกันนะครับเมื่อ มีผู้เคราะห์ร้ายในประเทศในเอเชียใต้อย่างอินเดียอัฟกานิสถานเนปาลและบังกลาเทศถึงกว่าสองร้อยรายแล้วนะครับที่ต้องสังเวยชีวิตจากความรุนแรงของสภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดจากฝนตกหนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับเฉพาะที่อินเดียมีรายงานว่าฝนที่ตกหนักรุนแรงและน้ำท่วมในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าหนึ่งร้อยคนส่วนที่อัฟกานิสถานก็มีผู้เสียชีวิตเกือบสี่สิบคนด้วยขณะที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์ครับน้ำท่วมดินถล่มในเนปาลก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าหนึ่งร้อยคนส่วนในบังกลาเทศที่รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตไม่มากนั้นแต่ผู้คนมากกว่าสองล้านคนก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมตามที่ผมได้รายงานข่าวให้ทราบไปก่อนหน้านี้ครับ น้ำท่วมไม่ใช่เรื่องใหม่ในเอเชียใต้เลยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่มีประชากรรวมราวหนึ่งในสี่ของโลกอาศัยอยู่ครับฤดูมรสุมจึงมักจะเริ่มในเดือนมิถุนายนและสิ้นสุดในเดือนกันยายนนั้นจะนำพาฝนมาให้แก่เกษตรกรหลายล้านคนครับแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้เพิ่มความเสี่ยงจากน้ำท่วมมากขึ้นถือเป็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่รุนแรงที่สอดคล้องกับแนวโน้มทั่วโลกย้ำการเตรียมความพร้อมและการรับมือกับเหตุการณ์ของสภาพอากาศสุดขั้วที่แต่ละประเทศไม่ควรจะมองข้ามนะครับ เป็นที่รู้กันว่าการจะหยุดสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกนั้นเราต้องช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับแต่ที่นิวซีแลนด์ครับกลับออกมายอมรับว่า นิวซีแลนด์อาจพลาดเป้าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปี สองพันสามสิบห้า หรือพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตามที่ได้วางไว้จากเหตุผลการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในประเทศครับ เอกสารแผนลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครั้งที่สองของนิวซีแลนด์ที่เผยแพร่โดยกระทรวงสิ่งแวดล้อมระบุว่าอาจพลาดเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกในปี สองพันสามสิบห้า หรือพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับเพราะว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในช่วง ห้า ปีข้างหน้าจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นั้นคาดว่าจะสูงกว่าเป้าหมายถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เว้นแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยรายงานระบุความล้มเหลวนี้ว่ามาจากการที่รัฐบาลกลางฝ่ายขวายกเลิกนโยบายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหลายอย่างของรัฐบาลกลางฝ่ายซ้ายก่อนหน้ารวมถึงการปลูกต้นไม้เชิงพาณิชย์ที่น้อยลงด้วยอย่างไรก็ตามรัฐมนตรีกระทรวงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบอกว่าเขามั่นใจว่าแผนลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของนิวซีแลนด์ฉบับใหม่นั้นจะสามารถบรรลุเป้าหมายการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ หรือพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ได้โดยแผนใหม่ซึ่งครอบคลุมระยะเวลาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นั้นจะเพิ่มเครือข่ายการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าการตรวจสอบการจับและการจัดเก็บคาร์บอนการเพิ่มการผลิตพลังงานหมุนเวียนการส่งเสริมการขนส่งสาธารณะการปรับปรุงการจัดการขยะและการฟื้นฟูระบบการซื้อขายคาร์บอนเครดิตด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์นะครับเราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นครับตามที่ต่างๆบนโลกและมา Go Green ไปด้วยกันครับถึงจะหยุดยั้งปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ครับ และในช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เราจะมาหาวิธีการสร้างความมั่นคงทางอาหารในยุคโลกเดือดกับการแชร์ไอเดียจากโครงการเพาะดีกินดีจะเป็นอย่างไรและเราจะได้ประโยชน์กันขนาดไหนไปพบกับผู้อำนวยการฝ่ายความยั่งยืนทางธุรกิจบริษัทซินเจนทาครอปโปรเทคชั่นจำกัดคุณวรรณพรวัฒนาเกษมสัตย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแซคสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ขอเรียกว่าคุณเก๋นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการครับวันนี้คุณเก๋จะมาแชร์อะไรให้คุณผู้ชมทราบครับ
ค่ะเกี่ยวกับโครงการเพาะดีกินดีของเรานะคะวันนี้จะมานำเสนอนะคะว่าโครงการนี้จะมีส่วนในเรื่องของการที่จะสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรให้ผลิตพืชอาหารให้ได้ให้ได้มีคุณภาพปลอดภัยกับผู้บริโภคยังไงและจะสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศไทยได้อย่างไรบ้างค่ะ
โอ้โหน่าสนใจอย่างยิ่งงั้นสักครู่มาติดตามกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ